ประกาศขายรถหรูคันโปรด ยอมรับตรงๆเลยว่าต้องจำใจขายรถหรูคันโปรดสำหรับนักแสดงหนุ่มแชมป์ ชนาธิป โพธิ์ทองคำ เนื่องจากถูกลูกหนี้ผิดนัดชำระมาเป็นเวลานาน และมีความจำเป็นต้องนำเงินมารักษาคุณพ่อที่ป่วย จากการประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อปลายปี 2563 โดยแชมป์ ชนาธิปได้โพสต์รูปภาพรถคันดังกล่าว พร้อมเขียนแคปชั่นไว้ว่า ขายด่วนพอร์ช ไคเอนดีเซลเป็นรถที่รักมาก แต่คงจำเป็นต้องขายเพราะลูกหนี้ผิดนัดชำระมาเป็นเวลานานมาก จึงต้องตัดใจขายเพื่อกระชับเข็มขัดและใช้เงินเพื่อรักษาคุณพ่อ พอร์ช ไคเอนดีเซลปี 2011 โฉม 958.1 เครื่องดีเซลฝาดำไมล์ 116 Triple X ไมล์มีการเปลี่ยนแปลง เพราะรถใช้ยังใช้งานอยู่ตลอดทุกวันเจ้าของมีรถคันเดียวครับ ตัวถังสวย ไม่มีอุบัติเหตุ ข้อดีของรถคันนี้ 1. Service เปลี่ยนอะไหล่ชุดใหญ่มาหมดทั้งหมด ประมาณ 500,000 บาทมีใบเสร็จครบครับ 2. รถคันนี้ยังติดไฟแนนซ์อยู่นะครับ สามารถเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อได้ โดยไม่เสียดอกเบี้ย ขายที่ราคา 2.33 ล้านลดได้นะครับ ใครสนใจ DM มาได้เลยครับ